แสนสุขสมนั่งชมวิหก อยากเป็นนกเหลือเกิน นกนอนนกเจ้าหกเจ้าเหินทั้งวันนกเจ้าคงเพลินเพลินลอยละลิ้วลองลม
เอาระเบิดกูไปแดกปั๊ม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 
แม้เป็นนกได้ดังใจจินตนาฉันคงเริงราลอยลมขอเพียงเชยชมทั่วท้องนภาให้สุดขอบฟ้าสุขาวดี ชิมพลีวิมานเมืองฟ้า
ยิงเหี้ย หลบเลยได้
โดนอติกูไปแดกก่อนเลย
มาถึงมีอันติเลยเหรอวะ
สัตว์วัลคิรี่เจอวัลคิรี่ว่ะ
ดูวันดิ
ก่อแตกไปได้นะไอคิวซ้ำ
โอ้โหดาวว่ะ
เฮ้ยเปลี่ยนแม็ก
มันลงมาทีกูแล้วเร็วทีกูแล้ว ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
เรียบร้อย
เยี่ยม
เพื่อน
นัดกูขึ้นด้วย
เพื่อนลุกมาก่อนเพื่อนอ๋อ มันมันคิว ลุกมาก่อน โอ้ยดีนะได้
Thank you so much
เฮ้ยไหนวินโชยเออไปเลยลูกพ่อ ไอ้เหี้ย
เออว่ะไอ้หน้าจริงด้วยกดคิวค้างแล้วแม่งแบบ
ได้ดังใจจินตนาฉันคงเริงราลอยลมขอเพียงเชยชมทั่วท้องนภา
ใช่ เอเนจีมันจะแทบไม่ลดเลย เพียงแต่ว่ามึงจะเป็นเป้านิ่งมากๆ
ขอบฟ้าสุขา
ไอ้เหี้ย
กู
วดี ชิมพลีวิมานเมืองฟ้า
กูหลบเตะ ล่วงเลย